ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ เกณฑ์การพิจารณาที่หนึ่ง สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการจัดบอร์ดหรือการจัดนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีหลักฐาน เอกสารภาพถ่าย หรือข้อมูลที่เห็นได้ชัดเจน เกณฑ์การพิจารณาที่สอง สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมในรูปแบบต่างๆ เช่น โครงการพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมการเรียนรู้ด้านเกษตรธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนมุกดาหาร และกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ณ สวนโชคชัย โคกหนองนาโมเดล บ้านคำงูเหลือม ตำบลโนนโพ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขอนามัยดี เกณฑ์การพิจารณาที่หนึ่ง สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีประกาศคำสั่ง เรื่องนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษา ที่ระบุวันที่ และลงนามโดยผู้บริหารของสถานศึกษา ซึ่งมีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ ความปลอดภัย สุขอนามัย และสภาพแวดล้อม เกณฑ์การพิจารณาที่สาม สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการแต่งตั้งเวรเพื่อรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา เกณฑ์การพิจารณาที่สี่ สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการแต่งตั้งเวรเพื่อรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา และมีการรายงานให้ทราบ เกณฑ์การพิจารณาที่ห้า สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยของสถานศึกษา เช่น ในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า เกณฑ์การพิจารณาที่หก สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการอบรมให้ความรู้ เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในสถานศึกษา และโครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และการต้านทุจริตศึกษา เกณฑ์การพิจารณาที่เจ็ด สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา โครงการอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด เกณฑ์การพิจารณาที่ แปด สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกิจกรรม ห้า ส สถานศึกษาน่าอยู่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมกัน ห้า ส Big Cleaning Day ในสถานศึกษา เกณฑ์การพิจารณาที่ เก้า สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการดูแลสำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในอาคาร สนามเด็กเล่น ตู้น้ำดื่มในสถานศึกษาเป็นประจำ เกณฑ์การพิจารณาที่ สิบ สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน และมีประสิทธิภาพ เกณฑ์การพิจารณาที่ สิบเอ็ด สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพเหมาะสม และมีความถูกต้อง ครอบคลุม ทั้งหมดในสถานศึกษา แผนผังวงจรไฟฟ้าจากวิศวกร เกณฑ์การพิจารณาที่ สิบสอง สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ การเก็บวัตถุไวไฟ การกำจัดของเสียติดไฟ เกณฑ์การพิจารณาที่ สิบหก สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา เกณฑ์การพิจารณาที่ สิบเจ็ด สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีห้องพยาบาล เวชภัณฑ์ยาและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน เกณฑ์การพิจารณาที่ สิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน การเจ็บป่วยให้กับนักศึกษา และบุคลากร โดยมีการจัดโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การจัดการเรียนรู้เพศศึกษาเพื่อสุขภาวะที่ดีในสถานศึกษา เกณฑ์การพิจารณาที่ สิบเก้า สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีห้องส้วม และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน นักศึกษา บุคลากร แยกประเภทชายหญิง ที่เพียงพอ ดูแลรักษาความสะอาด เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบ สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหาร หรือดื่ม เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบเอ็ด สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการจัดโต๊ะสำหรับรับประทานอาหาร และที่พักผ่อนที่ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบสอง สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และปลอดภัยในสถานศึกษา ในสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง ความร้อน เสียง เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบสาม สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา ที่เหมาะสมและปลอดภัย โดยมีการจัดโครงการอบรมประชาชนหายใจสะอาดปลอดภัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชน และครูเพื่อความปลอดภัยจากสารเคมีและสิ่งแวดล้อม เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบสี่ สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญมีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครู นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา รวมถึงผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้อง พร้อมมีการนำมาปรับปรุงแก้ไข เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบห้า สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา ทัศนศึกษา กิจกรรมนอกห้องเรียน รวมทั้งการเดินทางระหว่างที่พักและสถานศึกษา และนำไปวางแผนป้องกันที่เหมาะสม โดยครูสกรระดับตำบล มีการตรวจสุขภาพนักศึกษาทุกภาคเรียน และมีการทำประกันภัยในการทัศนศึกษาให้ครูและนักศึกษา เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบหก สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัย ให้แก่นักศึกษา นักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษา ในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม เช่น ศูนย์การเรียนรู้ด้านความปลอดภัย การเผยแพร่สื่อ วิดีทัศน์ ด้านความปลอดภัย การอบรมเรื่องความปลอดภัยเบื้องต้น การรณรงค์งดสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า สารเสพติด และการจัดบอร์ดความปลอดภัย เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบเจ็ด สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีหนังสือตำรา หรือสื่อเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง โดยมีการอบรมโครงการขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร เพื่อความปลอดภัยทางถนน เกณฑ์การพิจารณาที่ ยี่สิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ มีการสร้างความร่วมมือ และกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานทางภาครัฐ ภาคเอกชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อติดตามนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ขอจบรายงานผลการนำเสนอ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณครับ